สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า D flat major 7 คอร์ด D flat major 7 จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มจากนิ้วชี้นะครับ ทาบไปที่ช่องที่ 4 1 2 3 4 ช่องที่ 4 นะครับ ต่อไปนะครับ นิ้วกลางนะครับ กดไปที่ช่องที่ 5 นะครับ ช่องต่อจากช่อง 4 ช่องที่ 5 สายที่ 3 นะครับ 1 2 3 ต่อไปนิ้วนางนะครับ นิ้วนางกดไปที่ช่องที่ 6 คือต่อจากช่องนิ้วกลาง ช่องที่ 4 5 และ 6 ในสายที่ 4 นะครับ 1 2 3 4 เป็นรูปนี้ก่อน ต่อไปนะครับ นิ้วก้อยนะครับ กดไปที่ช่องเดียวกับนิ้วนางครับ แต่สายที่ 2 1 2เราจะได้คอร์ด D flat major 7 นะครับ เสียงจะประมาณนี้ ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ